สวัสดีครับมิตรที่รักแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟอร์มพร้อมมวยเด็ดสองตัวเน้นๆนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ วันนี้มาเร็วนะครับเริ่มถ่ายทอดเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดๆทุกวันนะครับ หรือท่านไหนมองหามวยพักยกนะครับแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ เรามีครบจบในที่เดียวนะครับ ฝากถอนรวดเร็วนะครับการเงินมั่นคงปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีเลยครับ คู่ที่หนึ่งครับแสนศึกสราชภูมิพิกัดร้อยสองปอนด์ชั่งได้ตามพิกัดพบกับผักบุ้งเพชรเกียรติเพชร พิกัดร้อยสองปอนด์ชั่งได้ตามพิกัดนะครับมวยคู่นี้แก้มือกันนะครับ ชกกันครั้งก่อนเบียดนะครับ ผักบุ้งโลนก่อนนะครับโลนนับก่อน เสียนับไปนะครับแล้วก็ มาเบียดช่วงท้ายๆแต่ว่าไม่ทันนะครับคู่ที่หนึ่งมวยไทยเจ็ดสีผมชอบไปที่ผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าวันนี้ลูกบูลูกสนน่าจะแก้มือได้นะครับ ออกไปที่ผักบุ้งครับจะชนะ แสนศึกสราชภูมิไปได้ครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองครับ เอฟ สิบห้า ราชานนท์นะครับพิกัดร้อยยี่สิบสามปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด พบกับพรพิทักษ์ส ภูมิทักษ์นะครับพิกัดร้อยยี่สิบสามปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด เอฟ สิบหก เป็นมวยบูนะครับเตะขาต่อยหมัด นอกได้ในดีนะครับ วันนี้ดูว่าหน้าเสือตัวเงินน่าจะอยู่ เอฟ สิบหก ส่วนพรพิทักษ์เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับเตะตั้งขวางคาวงในมีล็อกลัดฟัดตี คู่นี้ คู่สองมวยไทยเจ็ดสีผมออกซอบไปที่ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์นะครับจะเอาชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิทักษ์ไปได้นะครับคู่ที่สอง มาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสี คู่ที่สามโจเซฟจิตเมืองนนท์ พิกัดร้อยสิบห้าปอนด์ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้าปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด พบกับเพชรสามารถ เพชรเกียรติเพชร พิกัด ร้อยห้าสิบห้าปอนด์ชั่งได้ร้อยห้าสิบหก ลด หนึ่งจุดหก โจเซฟเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับ เดินบทเดินบี้เตะขาต่อยหมัดนะครับ วงในมีล็อกลัดฟัดตีส่วนเจ้าเพชรสามารถเป็นมวยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับ วงในมี ล็อกลัดฟัดตีเตะตั้งขวางคานะครับ คู่ที่สามศึกมวยไทยเจ็ดสีผมออกซ่อไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับ ดูว่าลูกหนักลูกแรงดีกว่านะครับ มวยตัวนี้ไม่ยอมนะครับเดินเตะเดินต่อยบูดุดันเข้าไปนะครับออกซ่อไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์จะเอาชนะคะแนนเพชรสามารถเพชรเกียรติเพชรนะครับคู่ที่สาม มาถึงคู่ที่สี่นะครับผู้เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสี ฝ่ายแดงพันศักดิ์ววันทวีนะครับพิกัดร้อยยี่สิบแปดปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด พบกับสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน พิกัดร้อยยี่สิบแปดปอนด์ชั่งได้ร้อยยี่สิบแปดจุดสองลด ศูนย์จุดสอง พันศักดิ์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกไล่ในดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วนเจ้าสิทธิศักดิ์ ก็เป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับ คู่นี้ต้องวัดกันไปปลายวัดลูกเสียดสีนะครับ คู่สี่คู่เอกประจำรายการมวยไทยเจ็ดสีออกซ่อไปที่ พันศักดิ์สิงห์มาวินนะครับดูว่าได้หนาและใหญ่กว่านะครับ โลนทีต่อทีน่าจะดีกว่าออกซ่อไปที่พันศักดิ์สิงห์มาวินจะเอาชนะคะแนน สิทธิศักดิ์สิงห์มาวินนะครับ มาถึงมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆนะครับ ตัวที่หนึ่งครับชอบไปที่โจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับ ตัวที่สองชอบไปที่พันศักดิ์บวันทวีนะครับ มวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆวันนี้เอาไปกดเดทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับเราวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับ พิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ดหรือ มวยน่าเล่นหรือวิจารณ์สดก่อนใครเน้นๆนะครับกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับเรามีทีมงานส่งมวยเด็ดพร้อมวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทุกวันนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์สืบลึกทุกมุมมวยวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ